สวัสดีครับ ในวันที่ 27 ที่ผ่านมานี้ ผมก็ได้ไปทำบุญที่วัดนะครับ ไปในงานวันธรรมชัยนะครับ ก็รถก็ออกประมาณ 6 โมงเช้านะครับ ไปกับ รถ พี่มนต์นะครับ ไปถึงวัดก็ประมาณ 9 โมงนะครับ 9 โมงกว่า แล้วก็ไปร่วมพิธี บูชาพระรัตนตรัยนะครับ แล้วก็ภาคบ่ายก็ ร่วมบุญนะครับ ที่จุดบริจาคนะครับ ร่วมบุญบูชาข้าวพระ แล้วก็ร่วมบุญถวาย ยาแด่พระภิกษุสงฆ์นะครับ บริเวณด้านหน้านี้ก็จะเป็นการ ริ้วขบวนนะครับ ริ้วขบวน ทอดพระป่านะครับ เพื่อ สมทบทุนนะครับ ใช้ในงานพระพุทธศาสนานะครับ ก็จะมีสาธุชน เดินทางไปทำบุญที่วัด ในวันนี้กันเป็นจำนวนมากนะครับ เพราะว่าเป็นวันธรรมชัยนะครับ เป็นวันสำคัญ ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อธัมมชโยได้ ประกาศ บวชนะครับเข้าสู่ร่มกาสาวพักตร์นะครับ ช่วงเวลาประมาณ 11 โมงก็รับประทานอาหารนะครับ แล้วก็ ไป ที่ตู้บริจาคนะครับ ไป ทำบุญ บริจาคเงินเพื่อ ใช้ในงานเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับ และก็ขอนำบุญทั้งหมดในวันนี้ในครั้งนี้ นำมาฝากทุกๆท่านนะครับ ขอให้ทุกๆท่านได้ร่วมอนุโมทนาสาธุการ ให้แก่บุญของข้าพเจ้าด้วยนะครับ และก็ขอให้ทุกท่าน ได้รับผลบุญของข้าพเจ้าทุกๆท่านด้วยนะครับ และถ้าท่านมีโอกาสก็ขอเชิญชวนนะครับ ไปร่วมบุญด้วยกันนะครับ ที่วัดพระธรรมกาย ทุกเดือนนะครับ